Deepal Hunter K50 กระบะ REEV จาก changan ก็เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปไม่นาน โดยแต่แรกมีรุ่นย่อยเดียวก็คือ REEV Plus All Wheel Drive แต่ว่าล่าสุดเขาเพิ่มรุ่นย่อยใหม่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ REEV Max All Wheel Drive อันนี้ก็มากับราคา 1,249,000 บาท ก็แพงขึ้นจากตัว REEV Plus All Wheel Drive ที่มากับราคา 199,000 บาท ซึ่งแต่เดิม REEV Plus All Wheel Drive ก็เป็น 4 ประตูยกสูงขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ว่า REEV Max All Wheel Drive อันนี้แบบเป็น 4 ประตูยกสูงขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ว่ามีการตกแต่งที่จัดเต็มขึ้น ภายนอกจะตกแต่งสไตล์ออฟโรดดูลุยๆมากขึ้น ก็อย่างเช่นจุดที่ต่างกันเลยก็คือ ล้อจะเป็นล้อ 18 นิ้ว ยาง 265/60 R18 เป็นยาง All Terrain นะครับ แล้วก็อย่างราวหลังคา แล้วก็มีไฟสปอตไลท์บนหลังคา อันนี้ก็ให้มา มี roll bar มาให้ ก็จะเป็น roll bar แบบ sport bar นะ แล้วก็ฝาท้าย อันนี้จะมีบันไดในตัวนะครับสำหรับภายนอก ภายในจะมีจุดที่แตกต่างกันก็คือ ก็อย่างสีภายในตัว REEV Max จะเป็นสีดำส้ม แล้วก็การตกแต่งเป็นลายไม้ ซึ่ง REEV Plus จะเป็นสีดำเบจ แล้วก็แผงตกแต่งเป็นสีเงิน ช่องเชื่อมต่อ USB ก็คือจาก USB A 3 ตำแหน่งในตัว Plus ตัว Max ก็จะมี USB A 1 ตำแหน่ง USB C 2 ตำแหน่ง นอกจากนี้ก็คือระบบจ่ายไฟ V2L Vehicle to Load REEV Plus จะเป็น 3.3 กิโลวัตต์ และ REEV Max All Wheel Drive เป็น 22 กิโลวัตต์ อันนี้ก็คือจุดที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าหลักๆของตัวรถ อันนี้ก็คือยังคงเหมือนเดิม อย่างขุมพลังของเขา อันนี้ก็คือเป็น REEV สำหรับขุมพลังก็ทำงานมากับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เทอร์โบ อันนี้ก็ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ก็เป็น 2.0 เทอร์โบ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 390 นิวตันเมตร ถังน้ำมันจะเป็น 70 ลิตร แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน LFP ความจุ 31.18 กิโลวัตต์อาว ก็อย่างพละกำลังก็คือ อย่างมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า 95 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลัง 177 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร ก็มอเตอร์ 2 ตัวกำลังรวม 272 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 470 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อจะเป็นแบบ All Wheel Drive นะครับ ก็วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนก็คือ 131 กิโลเมตร อันนี้ก็มาตรฐาน NEDC ตัวเลขเคลม 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 7.9 วินาที แล้วก็ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็นอกจากนี้ก็อย่างพวกพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลัง ช่วงล่างก็คือด้านหน้าก็เป็นอิสระ MacPherson strut coil spring แล้วก็ด้านหลังก็เป็น coil spring นะครับ อันนี้ก็เป็น multi-link นะ อันนี้ก็คือจุดที่เป็นพื้นฐานของเขา อันนี้ก็แบบระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อ ช่วงล่างด้านหลังเป็น coil spring อีกต่างหาก กับระบบ REEV อันนี้ก็แบบว่ามีเครื่องยนต์ก็คอยปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็แบบเรื่องของความเป็น REEV กับกระบะ4ประตูตัวท็อปแบบนี้ ก็ตัวนี้ก็คือจะใส่ชุดแต่งให้เต็มขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับเรื่องของชุดแต่งตรงนี้ อันนี้ก็จะจัดเต็มกว่าเดิม ซึ่งความน่าสนใจของเขาแต่เดิมก็คือ อย่างตัวรถก็แบบไซส์ก็ถือว่าใหญ่อยู่ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดก็อย่างความยาว 5,380 มิลลิเมตร กว้าง 1,980 ฐานล้อ 3,180 มิลลิเมตร อันนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็อย่างความเป็น REEV เครื่องเบนซิน 2.0 เทอร์โบ ก็ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ก็แบบเรื่องของการขับเคลื่อนก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวขับเคลื่อนนะครับ ก็แบบความเป็น REEV อันนี้ก็แบบว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจอยู่ ก็เรื่องความแรงความนุ่มเงียบก็น่าจะถูกใจ แต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าชอบดีเซลมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง แล้วก็ด้านหลังช่วงล่างเป็นคอยสปริง ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรก เรื่องของดีไซน์ภายในก็ถือว่าก็ดูดีอยู่นะครับ กับตัวนี้ก็คือดูหล่อขึ้น ดุดันขึ้นกับราคาที่เพิ่มขึ้นมา ก็เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าก็ดูน่าสนใจขึ้น แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเทียบกับคู่แข่งในตลาด เทียบกับเจ้าตลาด คือแบบราคาก็ไม่ได้เวอร์กว่าเขา แต่อาจจะมองว่าราคานี้อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ดึงดูดใจมากพอที่แบบว่ารู้สึกว่าย่อมเยาวกว่าเจ้าตลาดมาก อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับสำหรับเรื่องของตัวรถกับราคาแบบนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ Deepal Hunter K50 รุ่นย่อยใหม่ REEV Max All Wheel Drive ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ